In Love พระเอกช่องสามอัปเดตเรื่องหัวใจหลังเปิดตัวคบสาวนอกวงการ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ตอนนี้หัวใจกำลัง in love แบบหนักมากสำหรับเจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุข เป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มเจมส์กำลังคบหาอยู่กับสาวโฟม แฟนสาวนอกวงการ ล่าสุด ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตความรักว่าอัปเดตหัวใจนิดนึง ตอนนี้ก็ดีครับ ดีเป็นปกติ ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ค่อยดี คงคอนเซปต์ไม่หวือหวาหรือออกตัวเยอะ ใช่ครับ คือของผมก็จะอยู่ประมาณนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่กันไปเรื่อยๆ ผมว่าแบบนี้มันก็มีความสุขดี แฮปปี้ เวลาไปไหนมาไหนก็ใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหม ใช่ครับ อย่างเช่นเวลาจะไปทานข้าวหรือไปเที่ยวทำอะไร ก็ใช้ชีวิตตามปกติ จริงๆก็มีหลายคนที่ชื่นชอบบ้างในคู่ของเรา มันก็เหมือนกับผ่านระยะเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ เราก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็สบายใจแบบนี้ แล้วก็พยายามประนีประนอมให้ได้ทุกส่วน คือผมเองก็อยู่ตรงกลางด้วย ก็พยายามให้ทุกคนมีความสุขที่สุด เพราะผมมีอาชีพที่สร้างรอยยิ้มให้กับทุกคน หลายคนเอ็นดูคู่เราตรงที่ไม่ลงรูปในโซเชียลตัวเอง แต่คนอื่นเอาไปลงให้เห็นเอง ครับผมผมไม่ได้ห้ามใครเลยนะครับ คือมันเป็นการใช้ชีวิตปกติ ถ้าเกิดมันเริ่มมีการบอกเยอะหรือระแวดระวังเยอะ อันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ มันก็จะไม่มีความสุข คือพอเราทำแบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วเราบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย แล้วก็สะดวกใจที่จะทำ